สวัสดีค่ะ น้ำส้มโซมี่นะคะ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องตานะคะ แต่ก็เดี๋ยวขอพูดเรื่องจมูกก่อน น้ำส้มพูดผิดไปว่าไม่ใช่ซิลิโคน3ชิ้นนะคะ เป็นซิลิโคนที่ แบ่งเป็น3อย่างก็คือตรงนี้จะเป็นแบบว่าซิลิโคนเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะ มันจะเป็นแบบว่าแข็ง มันจะแข็งเพราะว่ามันเป็นสันใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้มันก็จะนิ่มกว่าอ่อนกว่านะคะ แล้วก็มีหยดน้ำนะคะ หยดน้ำก็เป็นแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้จมูกเราแบบว่า ไม่เป็นแบบว่า เหมือนจมูกหมูอะเพราะว่าจมูกหมูก็จะตัดป้านไปใช่ไหมแต่ถ้ามีอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบ มันจะดูแบบว่าสวยกว่านะคะ แบบซิลิโคนที่ไม่มีหยดน้ำไม่มีขานะคะ แล้วก็จะพูดเรื่องตานะคะ วันนี้จะพูดเรื่องตากับเรื่องคางคลิปเดียวเลยนะ ตั้งใจฟังนะคะ น้ำส้มอาจจะไม่ตอบคำถาม ใน inbox แล้วนะ ไม่มีเวลาตอบเลย ส่วนเรื่องตานะคะ ก็ที่น้ำส้มทำนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า เป็นแบบกรีดนะคะ เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ เป็นแบบกรีดอะกรีดเอานะคะ ไม่ใช่แบบเป็นเย็บนะคะ เพราะฉะนั้นแบบกรีดเนี่ยมันก็คือการผ่าตัดมันก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นนะคะสำหรับใครที่ไปทำที่เดียวกับน้ำส้มนะก็ ต้องทำใจนิดนึงนะคะว่าต้องพักฟื้นนะ น่าจะประมาณแบบว่า3 วัน 7 วันเนี้ยมันก็ยุบแหละแต่ว่ามันก็ต้องแบบเป็น7 วันเนี่ยก็ไปตัดไหม นอกนั้นมันก็โอเคนะคะยุบตัวนะไม่ได้บอกว่าน่าเกลียดไปทำงานหรือไปเรียนไม่ได้นะคะ ส่วนตาเนี่ยแบบลูกตานะคะ น้ำส้มเอาของ อยากให้ทุกคนนะคะลองไปอยากได้แบบตาใช่ไหมลอง search ในเน็ตอะว่าคอนแทคเลนส์อะ แล้วทีเนี้ย คอนแทคเลนส์เนี่ยเขาจะโฟกัสตาแบบว่าใกล้มาก เพราะฉะนั้นแบบเราก็จะได้ดูแบบตาที่แบบว่าชัดกว่าที่เราไปเอาแบบตามดารานะ เพราะว่าดาราบางทีเขา makeup ใช่ไหมมันก็จะเห็นชั้นตาแบบว่าไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไป search ในเน็ตเนี่ย ลอง search แบบว่า search ที่ พวกนางแบบคอนแทคเลนส์มันจะโฟกัสตา อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ ที่จะแนะนำนะมันจะโฟกัสตา เพราะว่าน้ำส้มชอบพวกแบบ ไอดอลพวกไต้หวัน พวกเกาหลี พวกญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะคะเมื่อก่อนนะ เราอยากตาเหมือนเขาเงี้ยน้ำส้มก็จะ search อย่างนี้นะคะ มันจะเห็นตามากกว่านะตอนแรกเมื่อก่อนก็แบบ search แบบดูตาดารา ตาคนนู้นคนนี้นะคะ แล้วแบบ มันเห็นไม่ชัดอ่ะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ search แบบ เป็นที่เขาขายพวกคอนแทคเลนส์นะคะ มันจะได้ลูกตาสวยกว่า ไม่ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ตาแบบน้ำส้มนะคะ ก็ไปบอกหมอนะคะ ที่น้ำส้มทำนะคะ คือ World Charming นะคะ หมอยุทธพงศ์นะคะ ว่า เอาตาแบบน้ำส้มก็ได้ คุณหมอจะรู้นะคะ ก็ตอนแรกก็จะทำมาก็จะชั้นใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็ มันก็เซ็ตตัวแล้วอะ แต่อันนี้แตะเทปนิดหน่อยเพราะว่าแต่งหน้ามันทาสีมันจะได้สีมันจะขึ้นนะแต่ว่าชั้นตาก็เท่านี้นะคะก็เท่ากับที่ติดนั่นแหละติดเท่ากับชั้นตานะคะส่วนเบอร์ของ พี่เดือนนะคะก็089นะคะ6680115นะคะ World Charming อยู่ตรงราม12นะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ ส่วนเรื่องคางพูดไปเลยจบอยากจะพูดรายละเอียดเยอะมีคนมาเมนว่าน้ำส้มอ่ะ ก็บอกสถานที่ก็พอทำที่ไหนก็พออะไรเงี้ยไม่ต้องบอกรายละเอียดเยอะไม่บอกก็ไม่บอกไปทำมา หน้าไม่โอเคก็อย่าโทษน้ำส้มอะไรกันนะ คางเนี่ย มันจะมีไซส์ S M L นะคะส่วนน้ำส้มทำไซส์ S นะคะราคาก็อยู่ที่15,000 บาทนะคะถ้าทำใหม่นะมันจะมีกรณีเคสที่แบบว่าคนฉีดฟิลเลอร์มานะคะก็ ต้องขูดฟิลเลอร์ออกก่อนแล้วก็ทำ ใส่ซิลิโคนเข้าไปนะคะ ของน้ำส้มทำไซส์ S เวลาทำเนี่ยคุณหมอก็จะกรีดตรงนี้นะคะกรีดตรงนี้นะคะแล้วก็ยัดซิลิโคนเข้าไปนะคะส่วนคนที่ฉีดมาหรือว่าอะไรนะคะก็อาจจะเป็นกรีดข้างล่างนะคะเอาซิลิโคนเอ้ยไม่ใช่เอาฟิลเลอร์ออกแล้วก็ยัดซิลิโคนเข้าไป ก็ เวลาพักฟื้นก็ประมาณแค่3วันนะคะเหมือนเราไปผ่าฟันคุดไม่ได้เป็นศัลยกรรมใหญ่นะคะถ้าเทียบ คางกับจมูกนะส้มคิดว่าจมูกน่าจะใช้เวลาพักฟื้นนานกว่าถ้าคางเนี่ยเราใช้แบบที่เป็น ผ้าปิดปากอย่างเงี้ยคางเนี่ยคนก็จะไม่รู้แล้วว่าเราไปทำคางมานะคะ รายละเอียดก็มีประมาณนี้อ๋อ ราคาตาลืมบอก 15,000 ถึง 20,000 นะคะแล้วแต่เคส ก็ลองโทรไปสอบถามกันนะคะที่เบอร์ 0896680115 ตอนกลางวันก็ โทรไปไม่ใช่กระหน่ำโทรนะคะเพราะว่าพี่เดือนเขาก็จะติดเคสนะคะผ่าตัดนะคะอาจจะรับโทรศัพท์ช้าอะไรอย่างนี้ก็ใจเย็นๆนะคะไม่ต้องกระหน่ำโทรดูคลิปจบยังไม่ต้องกระหน่ำโทรนะคะ รายละเอียดยังไงก็ เพื่อนๆก็ค่อยๆศึกษากันนะคะเพราะว่าน้องส้มอ่ะบอกรายละเอียดไปอ่ะก็โดนด่าหาว่า บอกช้าบอกสถานที่มาก็ได้อะไรได้นะคะก็เป็นตามนี้แล้วกัน ไปเสี่ยงเองแล้วกันนะ <laughs> ไม่บอกเหยว บอกไปก็ โดนด่าไม่ไหวแล้วอ่ะ บ๊ายบายเดี๋ยววันนี้ไปเรียนมวยนะคะ